สวัสดีครับ รถบ้าน 203 นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถนำเสนอ 1 คันนะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็น Toyota Yaris นะครับ ปี 2012 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวรุ่น 1.5e นะครับผมเป็นตัวรองท็อปนะฮะ ก็คือจะได้ OPTION ที่เป็นแบบว่า ดีขึ้นมาแล้วนะครับ มี Airbag นะฮะ แล้วก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าแล้วนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีชุดเครื่องเสียงลำโพงครับที่ครบมากขึ้นด้วยนะครับผมครับผมตัวนี้เป็นตัวรถสีดำนะครับผมแล้วก็ มีชุดแต่งมาให้แล้วนะครับผมรอบคันเลยนะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ มีทั้งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังนะครับมีสปอยเลอร์ด้วยนะครับผม นี่ครับโอ้ชุดแต่งนะครับมีเปลี่ยนปลายท่อมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นท่อเดิมนะครับผมแต่ว่าส่งปลายท่อให้ดูใหญ่และสวยขึ้นนะครับชุดสีก็ประมาณ 90% นะครับผมโดยรวมนะฮะ สียังสวยอยู่ยังไม่มีด่างไม่มีซิดนะครับผม นี่ครับ ชุดแต่งคร่าวๆนะครับผมว่ามันครบแล้วนะครับคันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากนี่ครับมีกระจกมองข้างไฟเลี้ยวมาด้วยนะฮะ นี่ครับ รถคันนี้เป็นสีเดิมเลยนะครับผม ยังไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ 16 นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมเป็นล้อตัว TRD Sportivo นะครับของ Yaris ตัวนี้เลยนะครับ Yaris Gen 1 เลยนะครับผมพร้อมยางด้วยนะครับยางปี 2021 นะครับผม นี่ครับเป็นขอบ 16 นะฮะ ก็คือก็จะวิ่งดีกว่าตัวขอบ 17 นะครับผมอาจจะไม่กระด้างมากนะครับกำลังดีเลยนะครับสำหรับขอบ 16 แล้วเป็นล้อเดิมล้อแท้ด้วยนะครับผม แล้วล้อเดิมล้อแท้ให้ด้วยเพราะของเดิมมาก็จะเป็นล้อขอบ 15 ครับผม ผมก็เลยเปลี่ยนจัดเปลี่ยนทรงให้ใหม่นะครับผมนี่ครับให้ดูเป็นแบบ ตัวท็อป TRD ไปเลยนะครับนี่เป็นล้อสีเงินเดิมนะครับ โอเคครับ จะให้ดูชุดสีโดยรวมคร่าวๆนะครับผม นี่ครับแต่ว่าอันนี้เป็นตัวช่องใส่ไฟตัดหมอกนะครับแต่ว่ายังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับลูกค้าสามารถติดเพิ่มเติมได้นะครับผม แล้วก็ชุดแต่งมีกันสาดรอบคันมาให้แล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับผม นี่ครับตัวนี้เป็นตัวโฉมสุดท้ายนะครับเป็นตัว minor change แล้วนะครับก็คือจะมีไฟทับทิมด้านหลังนะฮะ นี่ฮะด้านหลัง ตามภาพเลยนะฮะถ้าเป็นตัวก่อน minor change ก็จะไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็ไฟก็จะเป็นโดนัทด้วยนะครับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆมันก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพา ชมนะครับ ภายในกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมว่าภายในจะสวยขนาดไหนนะครับ โอเคครับ นี่นะครับก็เป็นภายในของ Toyota Yaris นะครับคันนี้นะครับก็คือเป็น ภายในสีดำนะครับผมตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับ นี่เป็นของเดิมเลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้ นี่ครับยังโอเคอยู่เลยครับยังสวยครับยังไม่มีแตกหรือว่าหัก ในส่วนของคอนโซลนะครับผม นี่ครับตัวนี้เป็นตัว Minor Change ก็คือจะได้พวงมาลัยที่เป็นแบบตัดท้ายแล้วนะครับผมนี่ครับ ภายในยังสะอาดอยู่นะครับผมไม่มีรอยเจอไม่มีอะไรด้วย รอยเลอะนะครับผม นี่ครับก็อันนี้ได้เบาะหนังแล้วนะครับ เบาะหนังหุ้มมาใหม่นะครับผม โอเคครับอันนี้ตัวพรมนะครับเดี๋ยวผม สั่งของมาแล้วนะครับแต่ของยังไม่มานะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นพรม 6D เข้ารูปนะครับผม นะครับถ้าลูกค้ามาดูรถก็คือจะได้เจอ ผมตกแต่งพรมแล้วนะครับนี่ครับของเก็บ สัมภาระครับ เยอะแยะมากนะครับเป็นรถอเนกประสงค์เหมือนกันนะครับคันนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างหลักกันบ้างนะครับ คันนี้ยังไม่มีเจอแบบชนหนัก อะไรนะครับผมรถเดิมมากนะครับ ทุกส่วนเลยนะครับผม ถือว่าโครงสร้างสวยมากนะครับไม่มีซ่อมเลยครับ ไม่มีทำสีด้วยนะครับเก็บสีด้วยนะฮะ เพราะว่าปกติ ตัวที่เป็นปี2ต่ำกว่าปี 2010 ลงไปเนี่ยจะเจอสีซีดสีร่อนแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ปี 2012 ถือว่า ยังไม่เจอสีซีดสีร่อนเท่าไหร่นะครับลูกค้าเก่าก็อาจจะจอดในที่ร่มนะฮะส่วนใหญ่ก็ถือว่าดีมากนะครับไม่โดนแดดครับเพราะว่าแดดเมืองไทยก็ร้อนมากเหมือนกันนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูประตูหลังนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นตัวปรับกระจกนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ของยาริสนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูเม็ดอาร์คนะครับผม ในฝั่งด้าน หลังซ้ายนะครับผมนี่ฮะ ยังเดิมๆนะครับผม ไม่มีการซ่อมมาแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีคว่ำแน่นอนนะฮะ ถ้าผมเปิดเจอเปิดสักขนาดนี้แล้วนะฮะไม่เจอด้วยนะฮะ และเม็ดอาร์คยังสวยนะครับไม่มีซ่อมแน่นอนนะฮะ ขอใส่กลับคืนก่อนนะครับ ใส่ยานิดนึงนะครับ โอเคครับนี่ครับภายในด้านหลังนะฮะ โอเคเรามาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผม คันนี้นี่ครับสวยๆเลยครับ ให้ดู โครงสร้างหลักก่อนนะครับผมโอเคน็อตยังไม่ขยับนะฮะ ยังไม่เคยถอดซ่อมนะครับผมตรงนี้ นี่ครับไฟท้ายเดิมเลยนะครับคันนี้ อันนี้ก็คือตัวสามารถพับเบาะได้นะครับผมนี่ครับ ดึงตัว แล้วก็ผลักลงไปนะครับผม นี่ครับตัวมือด้ามจับนะฮะ นี่ก็จะพับได้ ประมาณนี้นะฮะวางของได้นะครับนี่ครับอันนี้ เป็นที่เก็บยางอะไหล่นะครับผม นี่ครับสภาพยังดีครับผมทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับอันนี้สะอาดเลยนะฮะแล้วรถคันนี้ก็ไม่เคยติดแก๊สมาด้วยนะครับผม ถ้าติดแก๊สถังโดนัทนี่จะมีรอยเจาะมีอะไรแล้วนะครับแต่คันนี้ผมตรวจสอบแล้วไม่มีนะครับผมแล้วก็ได้ถาดท้ายนะฮะแล้วก็ได้แผ่นไม้นะครับครบเลยนะครับนี่ครับ ช่วงล่างเดิมครับผม ท่อเดิมครับแต่ว่าใส่ปลายท่อมาใหม่นะครับ ปลายท่อเสียงเดิมนะครับปลายท่อเสียงไม่ดังเลยนะครับเป็นเสียงเดิมๆของรถเลยนะฮะ คือตกแต่งความสวยงามไม่เฉยนะครับไม่ได้แบบว่าออกแนวซิ่งเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างหลักกันต่อนะฮะโอเคเดี๋ยวพาดูนี่ประตูยังสวยอยู่เลย นะครับโอเคนี่ โครงสร้างหลักครับ สวยๆครับเม็ดอาร์ค ยังไม่มีบิดเบี้ยวหรือว่า มีคราบกาวเลยนะครับบางทีเจอการซ่อมนะครับบางทีถ้ามีการซ่อมมานะครับตัวกระดูกงูนี่นะครับอาจจะยึดไม่อยู่นะครับ ช่างบางคนก็อาจจะใช้กาวนะครับในการทามาด้วยนะครับ ถ้าเราดึงออกมาแล้วเจอคราบกาวอะไรก็ ถือว่าน่าสงสัยเหมือนกันครับ เพราะว่าตัวกระดูกงูนะครับมันจะเข้าตรงเข้ารูปของมันนะฮะ ในตัวเม็ดอาร์คนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่กลับคืนก่อนนะครับ โอเคครับนี่ครับเบาะแล้วก็นี่ฮะพอเวลาดึงขึ้นก็ผลักมาด้านหลังเลยนะครับผมนี่ครับ เบาะหนังด้านหลังยังสวยอยู่เลยนะครับผม ไม่มีขาดไม่มี รอยอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ สวยๆเลยนะฮะ เพราะผมมีอะไรจะบอกว่านะว่ารถคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับเจ้าของเหมือนว่า ไม่ค่อยได้ใช้นะครับน่าเอาไปจอดอะไรอย่างเดียวแน่นอนเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูภายในกันต่อนะครับดูโครงสร้างหลักกันต่อ นี่ครับ OPTION หลักๆก็จะเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับปรับมองข้างนะครับปรับไฟฟ้าแล้ว นี่ให้ดูเบาะนะครับ ดูหลังคา โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมพา นี่ตรงแอร์ครับผม คอนโซลกลางนะครับตัวนี้จะไม่มี พักแขนมาให้นะครับผมนี่ฮะอันนี้ยังอยู่ครบนะครับไฟติดครบนะฮะ นี่ครับยังไม่มีหักครับ นี่ครับโหฟังก์ชันเยอะมากนะครับตัวนี้ ตรงหน้าคนขับก็มีที่เก็บของด้วยนะครับโห OPTION เยอะจริงๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ นี่ครับผมพาดูเลขไมล์นะครับผม ไมล์เพียง 73,000 นะครับ118 เท่านั้นนะครับโอ้ยไมล์น้อยมากนะครับเลยฮะ เลยทำให้เห็นว่า ภายในรถนะครับยังใหม่มากนะครับนี่ครับผมลองเช็ควิทยุก็ยังใช้งานปกติดีทุกอย่างนะครับผม ใหม่มากนะครับไมล์น้อยมากนะครับแล้วผมก็เช็คดูแล้วนะครับว่ามันนี้ไม่มีกรองไมล์แน่นอนนะครับดูจากสภาพรถควบคู่กันไปนะฮะแล้วก็มีรายการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ ประวัติเดิมอยู่ด้วยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านหน้านะครับ นี่ครับเครื่องเดิมๆเลยครับไม่มีตรงแต่ง ของอากาศเดิมนะครับผมทุกอย่างเดิมหมดเลย นะครับแล้วอันนี้ผมก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองมาให้ใหม่แล้วด้วยนะครับก็คือลูกค้าที่จะนำไปใช้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับนี่ฮะ น็อตฝากระโปรงยังไม่มีถอดนะครับ นี่ครับ ฉลากอันนี้ยังอยู่นะครับผม นี่ครับ ห้องเครื่องสะอาดมากนะครับผม นี่ครับรถวิ่งน้อยจริงๆนะฮะ คือตอนมาก็มีแค่ฝุ่นนะฮะถ้ารถใช้งานน้อยก็จะไม่มีฝุ่นเกาะนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เห็นนะฮะ เดี๋ยวผม จะลองเช็ค ระบบแอร์ดูนะครับว่าเปิดแล้ว เสียงพัดลมอะไรทำงานปกติหรือเปล่านะครับผมสักครู่ครับ โอเคครับเปิดแอร์ครับแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับ Toyota เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับผม สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมแล้วก็ผ่อนประมาณ 5,400 บาทนะครับ แล้วก็จะมีดาวนะครับประมาณ 19,000 บาทนะครับผมนะฮะก็คือจะเป็นค่าดำเนินการนะครับแล้วก็ค่า ประกันชั้น2นะครับที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับผม นะครับ โดยรวมแล้วสวยมากครับผมถ้าใครจะเอาไปใช้งานต่อนะฮะผมว่ารูปทรงนี้เป็นรูปทรงที่สวยนะครับโอเคนะครับโอเคครับใครสนใจก็สอบถามทักเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ